เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับ แสงทองส่องทาง ก็ได้เหรียญมานะครับ ได้เหรียญมาเพิ่งจะได้มานะครับ วันนี้เราจะมาคัดเลือกกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่เราได้มานะครับ ก็แสงทองส่องทางได้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะวันนี้อ่าก็มีพี่ๆนะครับ ที่เขาส่งมาให้แสงทองนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เหงานะครับ เพื่อไม่ให้แสงทองเหงา ก็เลยส่งเหรียญมาให้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็เยอะแยะนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบทั้งของรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่สิบนะครับ อ่า เหรียญมีเหรียญสิบเหรียญห้าแล้วก็เหรียญบาทนะครับ ที่ส่งมานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็น เป็นเหมือนตะกันนะครับ เหมือนตะกันแต่พี่เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอะรุ้งที่เกิดจากทองเหลืองนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญที่สะอาดนะครับ เหรียญที่สะอาดนะครับ ก็จะเกิดเป็นรุ้งแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สนิมนะครับ เหรียญแบบนี้ไม่ใช่สนิมนะครับ เกิดจากรุ้งของทองเหลืองนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็ออกสีทองนะครับ ออกสีทองทองนะครับ ก็เยอะแยะนะครับ ก็มีทั้งเหรียญรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะครับ มีเยอะแยะที่ส่งมาให้นะครับ ถุงใหญ่เลยนะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคัดกันนะครับว่าเหรียญที่ได้มานะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่ากี่เหรียญนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะออกสีรุ้งๆนะครับ สีรุ้ง อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นเหรียญ เหรียญจะเป็นจะเป็นรุ้ง ทองเหลืองนะครับ เป็นรุ้งทองเหลือง ไม่ใช่ว่าเหรียญมันสกปรกนะครับ เหรียญไม่สกปรกแต่ว่าเป็น รุ้งทองเหลืองนะครับซึ่งเหรียญ จะออกเป็นเหมือนกับสนิมนะครับ หลายๆคนก็เข้าใจว่าเป็นสนิมนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นรุ้งทองเหลืองนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญที่มันค่อนข้างสะอาดนะครับก็เหมือนเหมือนกับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่เป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับเหรียญใหม่ๆเลยนะครับก็จะเป็นรุ้งแบบนี้สาบนะครับ เป็นปกตินะครับไม่ต้องไปตกอกตกใจนะครับว่า เหรียญแบบนี้นะครับเฮ้ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับเพราะว่า นักสะสมรุ่นใหม่นะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ไม่ต้องไปขัดนะครับ ไม่ต้องไปขัดเหรียญนะครับปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้นะครับไม่ไม่เกิดอันตรายกับเหรียญนะครับซึ่งมันเป็นปกติของเหรียญ ที่สะอาดนะครับเป็นปกตินะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากที่ส่งมาให้แสงทองนะครับบอกว่าแสงทอง อยู่ ทางโน้น อ่าบอกว่ากลัวเหงานะครับกลัวเหงาก็เลย ส่งมาให้แสงทองนะครับเพิ่งจะได้รับนะครับ เพิ่งจะได้รับ ตัวนี้ก็เลยเพิ่งจะมาเทนะครับเพิ่งจะมาเทถุงออกนะครับ ก็เยอะแยะพันได้นะครับ สองพัน บาทถึง สามพัน บาทได้นะครับเหรียญสิบบาท นะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับมีความสวยงามของเหรียญนะครับ ทุกเหรียญนะครับเกือบจะ เป็นรุ้งหมดเลยนะครับ แต่รุ้งตัวนี้ไม่ใช่รุ้งเกิดจากการ ผลิตนะครับไม่ไม่ได้ไม่ใช่เกิดจากการผลิตนะครับตัวนี้เป็นรุ้งที่เกิดจาก เหรียญที่ มีความสะอาดนะครับมีความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ นานครับก็ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่คิดจะ เป็นนักสะสมนะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลนะครับศึกษาข้อมูล การจัดเก็บเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญ โอ้ยมันลื่นนะครับ ลื่นมาก เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นก็เก่าเยอะมากเลย วันนี้นะครับก็เลย เอามาเทคัด ให้พี่ๆน้องๆชมนะครับ ยั่วน้ำลายหน่อยนะครับยั่วน้ำลายนักสะสมนะครับหลายๆท่านที่กำลัง เก็บสะสมเหรียญนะครับ แสงทองก็เลยเอามาคัดให้ดูว่าเหรียญรุ่นเก่ามีเยอะนะครับมีเยอะ นะครับ เหรียญรุ่นเก่ามีเยอะเลยนะครับ เหรียญรอเก้าแสงทองส่องทางก็จะเก็บทั้งหมดนะครับ เหรียญรอเก้านะครับแสงทองส่องทางจะเก็บทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เก่าหรือใหม่นะครับนี่นะครับเหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สนิมนะครับพี่น้อง เหรียญแบบนี้ไม่ใช่สนิมนะครับ อ่าเป็นรุ้งทองเหลืองนั่นเองนะครับ อ่าเหมือนคล้ายๆกับตะกันนะครับคล้ายๆกับตะกันหม้อน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับใช้คล้ายๆกันนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญ มีความสะอาดนะครับ เหรียญที่มีความสะอาด ก็จะเกิดแบบนี้นะครับก็จะเกิดเกิดรุ้งนะครับเกิดรุ้งนั่นเองก็พี่ๆน้องๆไม่ต้องไปขัดนะครับไม่ต้องไปขัดเขานะครับปล่อยเขาแบบนี้นะครับเขาจะมีความสวยงามของเขานะครับ เป็นรุ้งนะครับไม่ใช่สนิม นะครับก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ ขัดทำความสะอาดล่ะก่อนเก็บนะครับ ก็อยากจะขัดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าขัดไปแล้วนะครับพวก ลวดลายต่างๆนะครับมันก็จะจางนะครับมันก็จะจางไปนะครับก็ดูแล้วมัน มันไม่เหมือนกับเหรียญที่ มีความเป็นปกหรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ท่านใดที่เคยซื้อเหรียญ ยู เอ็น ซี มานะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกสี รุ้งแบบนี้รุ้งทองเหลืองนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีความสวยงามของเหรียญนะครับไม่ต้องไปขัดนะครับไม่ต้องไปขัด นะครับ ตัวนี้สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ที่เข้ามาชมใครต้องการนะครับใครต้องการเหรียญเพื่อจะไปสะสมบอกแสงทองมานะครับ แสงทองจะส่งให้ เยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลยอตอนนี้นะครับแสงทองส่องทางก็สะสม น่าจะได้กะละมังซักผ้าหนึ่งได้นะครับ ถึงแม้ว่าแสงทองส่องทางจะขายไม่ได้นะครับ จะไม่ได้ขาย แสงทองส่องทางก็ มีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บมีเงินออมนะครับ นะครับท่านใดที่เก็บสะสมเหรียญนะครับเก็บสะสมเหรียญก็อยากจะให้ ดูหน่อยนะครับว่า เหรียญรุ่นไหนที่มันค่อนข้างจะ แพงนะครับค่อนข้างจะมีราคาเราก็มาเก็บคัดกรองไว้นะครับเก็บคัดกรองไว้แล้วก็แยกส่วนไว้นะครับอันไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะครับแบบไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เราก็เก็บแยกแยกส่วนไว้นะครับเพื่อ ง่ายต่อการ หยิบชมนั่นเองนะครับ เยอะมากนะครับ มีทั้งรอสิบก็มีนะครับรอสิบรอเก้านะครับ แสงทองส่องทางได้มาก็จะประมาณสัก สามพัน สี่พัน น่าจะได้มั้งครับเหรียญนะครับก็ ทางบ้านส่งมาให้นะครับ <coughs> แต่ส่วนเหรียญห้านะครับเหรียญห้าก็มีรุ่นเก่าๆเยอะนะครับ เหรียญห้า ห้าบาทนะครับก็จะมี อย่างตัวนี้ก็ ปีห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งปีสามแปดนะครับ ปีห้าหนึ่งปีสามแปด นะครับเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย เป็นเหรียญรุ่นเก่าๆทั้งนั้นนะ อาจจะเพี้ยนเพี้ยนผิดผิดแปลกไปนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่าซึ่งมีความหนานั่นเองนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสนใจ อ่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เหรียญขอบมนแสงทองก็มีนะครับขอบมนแสงทองก็มีเดี๋ยวแสงทองจะเอามาเอามาโชว์ให้ดูนะครับเอามาโชว์ให้ดูว่าแสงทองส่องทางสะสมเยอะขนาดไหนนะครับไม่ต้องไปขายนะครับ สะสมเยอะขนาดนี้นะครับไม่ต้องไปขายแค่ สะสมเหรียญแสงทองส่องทางก็ ไม่อดตายนะครับไม่อดตายแล้วนะครับ อ่าซึ่งแค่เอาเหรียญนี่ นะครับมา ซื้อกินก็อยู่ได้นานแล้วนะครับอ๋อมีเหรียญ รุ่นนี้ด้วยนะครับ มีเหรียญห้าบาทแบบนี้ด้วยนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ เหรียญห้าบาทปีสามสิบนะครับก็ยังมีนะครับ ห้าบาทปีสามสิบนะครับ อ่ายังหลุดมาอีกนะครับ มีนะครับมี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  เอาละนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เอาล่ะพี่น้องท่านใดนะครับวันนี้วันเป็นวันหยุดนะครับไปเที่ยวไหนบ้างนะครับก็ระมัดระวังนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับที่ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวตอนนี้ก็มีข่าวมีคราวเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับตรงไหนที่เป็นชุมชนนะครับชุมชนหรือมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหรืออะไรพวกนี้นะครับตรงไหนที่มันเสี่ยงก็อย่าอย่าไปเสี่ยงนะครับอย่าไปอยู่บนความเสี่ยงนะครับ อย่าไปยืนอยู่บนความเสี่ยง ชีวิตของเราเกิดมาทั้งทีก็ขอให้มันอยู่ได้นานๆหน่อยนะครับ อยู่ได้นานๆอย่างแสงทองก็นอนอยู่แต่ในห้อง <laughs> นะครับแสงทองก็นอนแต่อยู่ในห้องไม่ไปไหนแล้วนะครับกลัวนะครับ กลัว กลัวตายนะครับชาตินี้เราจะไม่ตายนะครับ <laughs> เราจะไม่ตายก่อนวัยอันควรนะครับนะครับ ก็ทักมานะครับหรือว่าท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลนะครับต้องการข้อมูลของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับว่าอยากให้แสงทองเอาข้อมูลเหรียญรุ่นไหนนะครับเอามาฝากนะครับเอามารีวิวฝากหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับว่าต้องการทราบข้อมูลเหรียญห้าบาทเหรียญสองบาทสามบาทอะไรก็ว่าไปนะครับแบงค์ห้าบาทสิบสตางค์ห้าสตางค์นะครับเดี๋ยวแสงทองส่องทางจะ ทำคลิปมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ คลิปมาฝากพี่ๆน้องๆว่า ราคานะครับต่างๆมันเป็นยังไงนะครับราคาการซื้อขายนะครับ วันนี้นะครับแสงทองส่องทางนะครับก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับเอาเหรียญมายั่วน้ำลายพี่ๆน้องๆนะครับเอาเหรียญมายั่วน้ำลายพี่ๆน้องๆค่อนข้างจะเยอะนะครับสวยงามนะครับสวยงามเหรียญมีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ เหรียญถึงแม้ว่าจะเก่านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความสวยงามนะครับอันนี้พี่ๆน้องๆก็ขอฝากด้วยนะครับเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับพี่ๆน้องๆไม่ต้องไปขัดนะครับไม่ต้องไปขัดไปถูเขานะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารุ้งนะครับรุ้งทองเหลืองนะครับ เป็นรุ้งทองเหลืองนั่นเองนะครับใครคิดจะสะสมนะครับ อย่าไปขัดนะครับถ้าเกิดว่าเราขัด เนื้อของเขานะครับลวดลายต่างๆมันก็จะหายไปนะครับมันจะหายไปตัวนี้นะครับรุ้งตัวนี้รุ้งทองเหลืองนะครับไม่เป็นอันตรายต่อเหรียญนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเหรียญนะครับเนี่ยเหรียญพวกนี้นะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับซึ่งเหรียญที่เขาเป็นแบบนี้คือเหรียญที่มีความสะอาดนะครับ มีความสะอาดของเขาแล้วก็เกิดรุ้งทองเหลืองขึ้นมานะครับ เหรียญนะครับ ไม่ต้องไปขัดนะครับ ก็เก็บแบบนี้เลยนะครับก็เช็ดทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นเกาะฝุ่นอะไรไม่ให้มีคราบอะไรติดนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเก็บสะสมได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเวลาดูนะครับจะมีความสวยงามนะครับจะมีความสวยงาม นะครับใครเคยขับรถเหมือนกันเลยกับตะกันหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับ จะมีความสวยงามนะครับอันนี้ก็เหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเหรียญเพิ่งจะได้มานะครับก็ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับเก็บสะสมก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับเพราะว่าเหรียญสิบบาทนะครับหรือ เหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญของรัชกาลที่เก้าก็จะเริ่ม ทยอยเก็บนะครับโดยนำเหรียญ ของรสิบนะครับ ของรัชกาลที่สิบนะครับเข้ามาแทนที่นะครับมาแทนที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับน่าจะไปปลายปีนี้นะครับเหรียญเป็นพันเป็นพันพันล้านเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีกี่รุ่นนะครับที่ออกมาก็น่าจะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กว่าล้าน กว่าพันล้านนะครับพันล้านเหรียญเลยนะครับอ่าก็อาจจะมีตั้งแต่เหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญ หนึ่งบาทสองบาทหรือว่าเหรียญ สตางค์นะครับคิดว่านะครับอ่าก็ไม่มีรายละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่รู้ว่ามี ประกาศนะครับมีแผนงานนะครับออกมาว่าจะมีการผลิตเหรียญรสิบนะครับออกมาแทนที่ของรเก้าแล้วก็เหรียญรุ่นเก่าๆก็จะถูกเก็บนะครับอ่าเพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆที่มีโอกาสนะครับในการเก็บสะสมเหรียญนะครับตอนนี้ยังมีให้เก็บนะครับอีกต่อไปนะครับท่านจะเก็บต้องซื้อเก็บซะแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับท่านใดที่คิดจะเก็บเหรียญถ้าเกิดว่าช้านะครับตอนนี้ยังมีโอกาสให้เก็บนะครับก็เก็บซะนะครับแสงทองส่องทางก็ได้กะละมังหนึ่งแล้วนะครับกะละมังหนึ่งแล้วก็หลายหมื่นแล้วนะครับ <laughs> เหรียญนะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับที่แสงทองสะสมจะมีเหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาทเหรียญบาทนะครับแล้วก็เหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับส่วนพวกเงินเฮือเงินหางอะไรเนี่ยนะครับเงินขออะไรพวกนี้นะครับแสงทองส่องทางก็ ไม่อยากจะเก็บนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ มันมันมันไม่มีแล้วล่ะนะครับ เหรียญพวกเบี้ยนะครับพวกเบี้ยพวกอัดนะครับ เบี้ยอัดพวกเบี้ยบ่อนต่างๆนะครับถ้ามีก็มีแต่ผลิตขึ้นมาใหม่นะครับผลิตขึ้นมาใหม่ไม่มีแล้วนะครับของอสมัยนี้นะครับ มีแต่แบบผลิตขึ้นมาใหม่นะครับผลิตมาขายกันนะครับ อ่าไม่มีหรอกของของผลิตตั้งแต่ปี มาโวนะครับไม่มีหลุดมาถึงขนาดนี้หรอกนะครับ อ่าเอาละนะครับนี่ก็คือเหรียญยังมีรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆเยอะนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับมีความสวยงามโดดเด่นนะครับ เบลอนะครับ ใส่ถุงมือแตะ โฟกัสไม่ได้นะครับ <laughs> ภาพค่อนข้างจะเบลอ นะครับ ค่อนข้างจะเบลอนะครับนี่ก็คือด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะเป็นตะกันแบบนี้นะครับแทบทุกเหรียญนะครับแทบทุกเหรียญที่เป็น เหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญสิบบาทจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องไปขัดนะครับพี่น้อง เหรียญรุ้งนะครับเป็นรุ้งทองเหลืองนะครับไม่ใช่รุ้งที่เกิดจากรัศมีการปั๊มนะครับความ เข้มของ โลหะนะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างโลหะที่โดนปั๊มออกมานะครับโลหะที่โดนปั๊มออกมาแล้วเกิดความร้อนนะครับ เหรียญที่เกิดความร้อนออกมานะครับเกิดความร้อนออกมาก็จะเป็น รัศมีนะครับเขาเรียกว่าพวกรัศมีความร้อนนะครับก็จะทำให้เกิดรุ้งนะครับ เกิดรุ้งขึ้นมานะครับ อันนั้นก็จะเป็นในเนื้อเหล็กด้วยนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับพอปั๊มออกมาเกิดความร้อนที่ เฉียบพลันนะครับก็จะเกิดเป็นรุ้งนั่นเองนะครับก็เหมือนกับท่อรถเรานะครับมันก็จะมีทั้งเคมีที่เข้ามาทำนะครับทำให้เกิดสีรุ้งนะครับ ทั้งเคมีทั้งความร้อนนะครับตัวนั้นก็จะเกิดเป็นรุ้งนั่นเองแต่อันนี้นะครับเกิดจากรุ้ง เกิดจากตะกันหรือว่าเกิดจาก อ ของทองเหลืองนะครับก็จะเป็นรุ้งทองเหลืองนั่นเองสามารถเช็ดออกได้นะครับอันนี้นะครับแต่ต้อง เช็ดทำความสะอาดได้แต่อย่าไปขัดเลยนะครับก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะครับซึ่งมีความสวยงามอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญ วันนี้เดี๋ยวแสงทองส่องทางจะขอคัดเหรียญก่อนนะครับ แสงทองส่องทางก็ขอจบนะครับขอจบ คลิปนะครับ เดี๋ยวจะคัดไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะค่ำจะมืดก่อนนะครับเอาละนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่ให้การติดตามนะครับช่องแสงทองส่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ